สวัสดีค่ะทุกคนพี่รัฐจากช่องรัฐลอนดอนนะคะ วันนี้เราก็จะพาเดินรอบหมู่บ้านแล้วก็ไปซื้อของนะคะ พี่รัฐก็อยู่ที่เมืองคิสโกบนะคะ ประเทศอังกฤษค่ะ ตอนนี้ประเทศอังกฤษวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ล็อกดาวน์แล้วนะคะ ปิดล็อกดาวน์ มีคนติดเชื้อถึง ห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ คนค่ะ ติดเชื้อนะคะ แล้วก็เสียชีวิตต่อวัน สี่ร้อยเจ็ด คนค่ะต่อวัน แล้วติดเชื้อทั้งหมดนะคะ สองล้านเจ็ดแสนคนค่ะ แล้วก็เสียชีวิตทั้งหมดนะคะ เจ็ดหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ค่ะ ตอนนี้ก็โรงเรียนก็ปิดแล้วค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นรถส่งสินค้านะคะ จากเทสโก้แล้วก็มอริสันนะคะ มีถึงสองคันที่ส่งสินค้าถึงบ้านเลยค่ะ สั่งทางออนไลน์นะคะ เพราะว่ารัฐบาลก็สั่งให้อยู่บ้านค่ะ ตอนนี้โรงเรียนก็ปิดหมดแล้วนะคะ ปิดหมดแล้ว แล้วก็ลอนดอนนะคะ ก็จะปิดเป็นที่แรกก่อนเราอีกนะคะ เพราะว่าเราอยู่ที่เมืองคิสโกบค่ะ ลอนดอนจะติดเชื้อหนักถึงวันละ ห้าหมื่น กว่าคนเลยนะคะ ติดเชื้อทั้งหมดวันละ ห้าหมื่น กว่านะคะ ทั้งประเทศอังกฤษนะคะ ทั้งหมดก็จะติดเชื้อเยอะมาก น่ากลัวมากนะคะ แล้วก็รอบๆหมู่บ้านนี่ก็จะเงียบเหงาวังเวงมากค่ะ ดูสิคะ ไม่มีใครนะคะ มีแต่รถส่งสินค้า ส่งสินค้าของมอริสันนะคะ แล้วก็เทสโก้ค่ะ มีสองบริษัทซอยนี้ เงียบวังเวงมากค่ะ ค่ะ อัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ว่าเงียบเหงาวังเวงมากรอบๆหมู่บ้าน แล้วก็ร้านอาหารก็ปิดแล้วนะคะค่ะ พี่รัฐจะพาไปซื้ออาหาร ก็จะเป็นห้างซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆใกล้บ้านนะคะ ชื่ออัลดิดค่ะ แล้วก็ไปดูบรรยากาศคนซื้อสินค้า เขาก็จะไม่ตุนมากนะคะ แต่ว่าพี่รัฐจะตุนค่ะ เพราะว่าไม่ไปซื้อบ่อยนะคะ แล้วก็ถนนหนทางก็จะเงียบเหงามากค่ะ ก็มีรถจอดเยอะอยู่นะคะ แต่ว่าคนไม่ได้ไปทำงานนะคะ คนไหนที่สามารถทำงานอยู่บ้านได้ก็จะทำงานอยู่บ้าน บางที่ก็ปิดไปเลยค่ะ ก็คือต้องอยู่บ้านค่ะ กักตัวกันนะคะวันนี้มีหิมะลงนะคะ ก็ให้เพื่อนๆดูหิมะแล้วก็หนาวเย็นด้วยนะคะ แล้วก็ความเงียบเหงาของการปิดล็อกดาวน์ด้วยนะคะ เพราะว่าคนจะต้องอยู่ที่บ้านนะคะ ล็อกดาวน์เขาให้อยู่กับบ้านนะคะ แต่คนจะไปจับจ่ายซื้ออาหารกันมากกว่านะคะ ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆนี่ค่ะ ฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็นตัวเมืองคิสโกบนะคะ เราดูบรรยากาศรอบๆไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ถนนหนทางก็จะไม่แออัดไม่แน่นมากนะคะ แล้วก็พาไปซื้อของไปตุนอาหารกันนะคะ ส่วนลอนดอนก็จะปิดก่อนเรานะคะ แล้วก็เงียบเหงามากเหมือนเมืองร้างเลยนะคะที่ลอนดอนค่ะ เดี๋ยวถ้ามีภาพที่แคปไว้ก็จะโชว์ให้เพื่อนๆดูที่ลอนดอนด้วยนะคะ เขตฝั่งนี้จะเป็นสโต๊กออนเทนค่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็พาเพื่อนๆดูรอบๆเลยนะคะ ขับรถไปกันดู ก็ไม่มีรถเยอะมากนะคะ ปกติจะเยอะกว่านี้อีกค่ะ ก็เหมือนเมืองร้างเลยนะคะ เงียบเหงามากค่ะ ก็ส่วนมากก็จะเป็นรถลาที่เขาใช้กันแล้วก็กักตัวอยู่บ้านนะคะ ส่วนมากก็จะเดินทางไปซื้อสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตร้านอาหาร ร้านอาหารนี้จะปิดนะคะ ไม่ให้นั่งกิน แต่ว่าจะห่อกลับไปบ้านได้ค่ะ ปกติแล้วจะมีคนเยอะกว่านี้นะคะ แล้วก็มีรถลาวิ่งเยอะกว่านี้ค่ะ อันนี้ก็ที่เป็นร้านเป็นช็อปนะคะ ก็จะเงียบเหงาค่ะ เงียบทั้งหมดนะคะ เหมือนเมืองร้าง แล้วก็ร้านบุฟเฟ่จีนขวามือนะคะ ปิดแล้ว คล้ายหมูกระทะบ้านเราค่ะ ก็ถึงอัลดิดแล้วนะคะ มีสเปรย์ฉีดรถแล้วก็เจลล้างมือค่ะ ต้องใส่มือก่อนแล้วก็เว้นระยะสองเมตรนะคะ คนก็มีบ้างค่ะ แต่ไม่เยอะ พี่รัฐก็จะตุนสินค้านะคะ ตุนอาหารค่ะ วันนี้พี่รัฐซื้อสินค้าแล้วก็ตุนสินค้าเยอะมาก แล้วก็ให้สามีเก็บขึ้นรถให้นะคะ เขาจะรออยู่ข้างนอกค่ะ อันนี้ค่ะบรรยากาศจะเงียบเหงามาก ก็มีรถเยอะอยู่นะคะ แต่ว่าปกติจะเยอะกว่านี้ค่ะ แต่ว่าจะเงียบมาก เยอะเฉพาะที่ซูเปอร์มาร์เก็ตซื้ออาหารนะคะ ที่อื่นๆก็จะเงียบมากค่ะ ให้ดูรอบๆนะคะ ค่ะ พี่รัฐก็จะอยู่ที่เมืองคิสโกประเทศอังกฤษนะคะ เป็นรถที่เขาสั่งซื้อสินค้าออนไลน์นะคะ เทสโก้ แล้วก็มอริสันมีสองคันค่ะ ที่ประเทศอังกฤษนะคะ ก็มีเชื้อระบาดเยอะมากถึงติดเชื้อนะคะ วันละ ห้าหมื่นแปด พันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ คนค่ะ แล้วก็เสียชีวิตต่อวันนะคะ สี่ร้อยเจ็ด คนต่อวันค่ะ แล้วก็ติดเชื้อทั้งหมดรวมทั้งหมดนะคะ สองล้านเจ็ดแสนค่ะ อันนี้มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ ก็เป็นสถานการณ์ล็อกดาวน์นะคะ ล็อกดาวน์วันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ถึงประมาณวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะคะ ค่ะ อันนี้เป็นรถส่งของนะคะ ซูเปอร์มาร์เก็ตจากเทสโก้แล้วก็มอริสันค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นเดินรอบๆบรรยากาศแถวบ้านนะคะ แถวซอยบ้านก็จะเงียบมาก มีแต่รถส่งของนะคะ เงียบวังเวงมาก ก็สถานการณ์ทุกคนต้องกักตัวอยู่กับบ้านนะคะ ตอนนี้รวมเสียชีวิตทั้งหมดนะคะ อัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟัง เสียชีวิตทั้งหมดก็จะเป็น เจ็ดหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ค่ะ แล้วก็ติดเชื้อต่อวันก็ ห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ คนนะคะ แล้วก็ลอนดอนนะคะ จะปิดเป็นที่แรกค่ะ อันนี้เป็นรถส่งของนะคะ เขาสั่งซื้อออนไลน์ค่ะ แต่ก็เข้าคิวนะคะ แน่นมาก ค่ะ ก็จะเงียบเหงามาก ก็มีแต่รถส่งของนะคะ แล้วก็ถนนหนทางก็มีแต่หิมะ แล้วก็กลายเป็นน้ำแข็งเดินยากมากนะคะค่ะ อันนี้เป็นต้นคริสต์มาสที่เราใช้เวลาตกแต่งกับครอบครัวนะคะ ก็ใช้เวลาให้มีความสุขกับครอบครัวนะคะ ทุกคน เด็กๆก็จะชอบมากค่ะ ก็มีหลายอย่างนะคะ เขาจะชอบอ่าเล่นแล้วก็ตกแต่งต้นคริสต์มาสกัน แล้วก็ทานอาหารวันคริสต์มาสนะคะนี่ก็เป็นกิจกรรมการเล่นสไลเดอร์หิมะกันวันหยุดนะคะ ที่ก่อนที่จะล็อกดาวน์นะคะ ประมาณวันที่หนึ่งค่ะ วันที่หนึ่งที่สองนะคะ เราก็ไปเล่นกิจกรรมครอบครัวกันค่ะ ค่ะเป็นวันที่สองวันที่สามนะคะ ก็เป็นวันที่เฝ้าระวังอันตรายอยู่นะคะ ยังไม่ล็อกดาวน์เขาก็จะล็อกดาวน์วันที่สี่ที่ผ่านมานี้เองค่ะ เราก็ใช้ชีวิตกับครอบครัว ก็ไปเล่นแล้วก็ไม่อยู่ใกล้กับคนอื่นนะคะ เราก็ต้องใส่แมสด้วยค่ะ ค่ะบ๊ายบายก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพใส่แมสด้วยนะคะ ให้โชคดีปีใหม่ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ